แล้ว Enchanted หรือแม่มดสาวก็ลุกขึ้นมาแล้วด้วยวาง time bomb ไปเรื่อยๆแล้วซื้อทางด้านของน้ำยาลด cooldown skill ไปหน่อยอะจะกระโดดหรือเปล่ากระโดดข้ามมาจังหวะนี้แล้วยังมีบิ๊กก็อยู่แล้วบิ๊กก็ไว้แล้วเรียบร้อยเลยครับผมอู้หูแล้วรอบ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mobydick Channel ฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V และเราอยู่ในโหมดไพ่ทารอตหรือว่าโหมด สี่ วี สี่ นั่นเองสำหรับโหมด สี่ วี สี่ ฮะ มีการเพิ่มความสามารถใหม่ให้กับ Hunter ทุกๆตัว นั่นคือรองเท้าบูทที่ผมเอาลูกศรชี้ให้ดูนั่นเอง เมื่อกดใช้ทางด้านของสกิลไปแล้วฮะ จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัว Hunter เอง เป็นระยะเวลา สาม วินาที นอกจากนั้นฮะ รอ cooldown อีกแค่ ยี่สิบ วิฮะ ก็จะสามารถกดใช้งานได้เรื่อยๆซึ่งทางด้านของสกิลบูเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากๆ เมื่อกดใช้งานแล้วจะทำให้เราไล่ล่าฝ่ายตรงข้ามที่เป็น Survivor ไม่ว่าจะเป็น King หรือว่าเป็นบอดี้การ์ดเนี่ยได้ง่ายขึ้น จากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่า King ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยวิ่งไปค่อนข้างไกลฮะ เมื่อเรากดทางด้านของสกิลรองเท้าบูเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม วินาที หลายๆคนถามว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์จริงเหรอ มันก็ดีกว่าไม่มีนะครับผม แล้วมันก็ใช้งานได้เรื่อยๆด้วย นอกจากการเพิ่มสกิลใหม่ให้กับ Hunter ในโหมด สี่ วี สี่ หรือไพ่ทารอตแล้วฮะ ยังมีการปรับจุดเกิดของ Hunter แล้วก็ Survivor ใหม่ด้วยนะครับผม จะไม่ได้เกิดที่เดิมซ้ำๆ ยังมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับทางด้านของการดูดนกหรือว่าเก็บนกของตัว Seer หรือว่าผู้หยั่งรู้เนี่ยเก็บได้แค่สองตัวต่อเกมนะครับผม ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในคลิปคลิปนี้ผมจะโฟกัสที่สกิลรองเท้าบูท โดยผมจะเล่นให้ดู สอง เกมฮะ เกมแรกเนี่ยจะเป็น Hunter ผู้ไล่ล่าหรือว่าอัศวินของเราฮะ ส่วนเกมที่สองเนี่ยผมจะเป็น King หรือว่าผู้หลบหนีพระราชานั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับผม เอาละฮะ แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยฮะ ดูจากจุดเกิดฮะ เรามาเกิดอยู่บริเวณโรงงานจากเดิมที่เราเกิดอยู่บริเวณบ้านเล็กนั่นเองฮะ ก็คือจุดเกิดมีการปรับเปลี่ยนไป มีการเพิ่มสกิลรองเท้าบูทให้กับทางด้านของ Hunter ทุกๆตัวนะครับผม นอกจากนั้นก็จะมีเกี่ยวกับทางด้านของผู้หยั่งรู้ Mercenary ฮะ ที่มีการถูกปรับ nerf ลงไปฮะ ก็คือความสามารถก็จะด้อยลงไปนิดนึงนั่นเอง แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราหา King ฝ่ายตรงข้ามกันก่อนฮะ ตรงนี้มีสกิล hook เกิดขึ้นฮะ เรามีเพื่อนของเราฮะส่งสัญญาณบอกว่า King เขาอยู่แถวๆนี้เดินหากันก่อนครับผม สำหรับตัวที่ผมเล่นวันนี้เป็นกา twenty-six ครับ เดินวนกันไปฮะ มีทางด้านของ time bomb อยู่ในมือเนี่ย ห้าหกลูกแล้วครับ ยังหาไม่เจอแล้วเจออยู่ตรงนี้วาง time bomb แล้วตบไปก่อนหนึ่งแผลครับผม เอาละฮะ บาดเจ็บกันไปฮะ ตรงนี้จะต้องไล่ตามกันต่อ เป็นนักบวชหญิงหรือว่าพิเทศนั่นเอง ตรงนี้มาต้องทำลายแผงไม้ทิ้งไปก่อนนะครับผม แล้วมีเหมือนจะด็อกเตอร์ฮะ เดินพยายามที่จะบล็อก damage ตรงนี้อยู่เยอะจริงๆฮะ วาง time bomb กันไปวางต่อต่อไป chain bomb จังหวะนี้โดนหรือเปล่าแล้ววางรัวๆแล้วจังหวะนี้ตบไปก่อนครับผม เอาละฮะ ได้รับอาการบาดเจ็บไปสองขั้นแล้วด้วยฮะ เดินกันมาตรงนี้เพิ่มความเร็วด้วยรองเท้าบูทฮะระวังทางด้านของ time bomb ไปแล้วโดนสับไปหนึ่งฮะกา twenty six ฮะจะยังไงครับผมโอ้โหถือว่าเจอเร็วอยู่เหมือนกันฮะเดินมาจังหวะนี้ระวาง time bomb กันไปแล้ว chain bomb ตรงนี้จะโดนหรือเปล่าบึ้มเข้าไปฮะโดนไปครึ่งหนึ่งแล้วตกเข้าไปแล้วกลายเป็น Terror Shock ไปเลยฮะโอ้โหต้องบอกว่าได้เร็วจริงๆสำหรับทางด้านของกา twenty six ฮะหรือว่าทีมของโมบี้นั่นเองเดินวาง time bomb ไปเรื่อยๆก่อนนะ Enchanted อยู่หรือเปล่าฮะจังหวะนี้จับนั่งมัตตสั่งที่เก้าอี้จรวดหรือว่า rocket chair เอาแล้วครับผมแล้วอยู่ใกล้ๆตรงนี้เห็นออร่ากันอยู่คุณหมอก็มาแล้วตบลูกไปอีกหนึ่งครับเอาแล้วฮะจะเกมเร็วหรือเปล่าฮะ Enchanted พยายามจะเข้าฮะวาง time bomb ไว้ก่อนแล้วตกไปอีกหนึ่งตรงนี้ช่วยทางด้านของคิงขึ้นมาได้หรือว่าพิเทศไล่ตามกันใหม่ละฮะซื้อ item ดวงตามาแต่ก็มีการใช้ทางด้านของโพสดันวอตฮะไล่กันมา time bomb แล้วโดนสาบไปหนึ่งฮะต้องซื้อรองเท้าเพื่อเร่งความเร็วฮะ skill รองเท้าบูทก็มีความสำคัญฮะแต่ว่าต้องซื้อทางด้านของน้ำยาเพิ่มความเร็วด้วยวางทางด้านของ time bomb กันไปรัวๆแล้วจังหวะนี้ตบลูกไปอีกหนึ่งครับโอ้โหรวบไปรอบที่สองแล้วฮะจับหิ้วขึ้นมาแล้วครับผมเก้าอี้อยู่ตรงไหนแล้วตรงนี้ฮะใช้ทางด้านของ skill ใหม่ล่าสุดเป็น skill รองเท้าบูทฮะ เพิ่มความเร็วได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสามวินาทีแล้วจับนั่งมาตรสั่งกันไปที่เก้าอี้จรวดครับ ตรงนี้เป็นด็อกเตอร์หรือคุณหมอจะพยายามเข้ามาฮะแล้วใช้ทางด้านของคาถาแยกร่างครับผมตรงนี้อ้อมกันมา Mobydick ยังไงฮะวางทางด้านของ time bomb controller ไปแล้วตรงนี้ระเบิดไปก่อนฮะทำให้ bubble หายไปแล้วตรงนี้จะเพิ่มความเร็วเข้ามาแล้วตีได้หรือเปล่าแหมคุณหมอมาบังเอาไว้ก่อนฮะแล้ว Enchanted หรือแม่มดสาวก็ลุกขึ้นมาแล้วด้วยวาง time bomb ไปเรื่อยๆแล้วซื้อทางด้านของน้ำยาลด cooldown skill ไปหน่อยฮะจะกระโดดหรือเปล่ากระโดดข้ามมาจังหวะนี้แล้วยังมีบิ๊กก็อยู่แล้วบิ๊กก็ไว้แล้วเรียบร้อยเลยครับผมอู้หูแล้วรอบนี้จะตายแล้วด้วยฮะ ถือว่าเป็นเกมเร็วของทีมโมบี้เลยฮะแล้วตรงนี้มี Enchanted เข้ามาแล้วยังไงโดนสับไปหนึ่งแล้วตบลูกไปเลยครับผม นั่งรอบนี้บอกเลยว่าตุยแน่นอนฮะแล้วจับหิ้วขึ้นมาเรียบร้อยแล้วฮะ และนี่คือหนึ่งเกมฮะสำหรับทางด้านของ Hunter หรืออัศวินผู้ไล่ล่าฮะอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปฮะผมจะเล่นให้ดูสองเกมนะครับผมเกมแรกก็คือเป็นอัศวินนี่แหละส่วนเกมที่สองผมจะเป็น King หรือว่าราชานั่นเองและเมื่อทุกคนพร้อมแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันเลยดีกว่าครับผม เกิดที่เดิมดีกว่า อยากเกิดคนละที่อะไม่ได้อยากเกิดตรงเนี้ย คือน้อนไม่ได้อยากเกิดตรงนี้ได้ไหมอ่ะ <laughs> ชอบ <laughs> มันเข้ากับเพลงดีอ่ะมันเข้ากับเพลงดีทุกคน มันเข้ากับเพลงดีจริงนะ <laughs> น่ารักอ่ะ ชอบชอบชอบ อ้าวโดนอะไรมา โอ้ไม่มีเสียงเพลงเลยอะ เต้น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 กันเต้นกันเต้นกันเต้นกัน น่ารักดีออก ใช้เพลงนี้เหมือนกันจุกมันดีเออชอบ เป็นเลขของน้องน้องอะไรวะน้องกัตตอนอ่ะ เออแล้วเล่นเอ้ยเพลงแม่งน่ารักแล้วเรามีอยู่แล้วด้วย ชอบชอบชอบ <laughs> ยอม ยอมแล้วว่าเขายอมแล้ว <laughs>